แต่ว่ามัน
สวัสดีครับ
มึงเป็นหยังมึงจะขาดความอบอุ่น
ครับผม มื้อนี้จะมารีวิวรีโมทให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
ไม่นี้เบิด
อยู่อำเภอกุมภาวาปีครับผม เพราะว่ารุ่นตัวตัวนี้เป็นตัวล่าสุดเด้อครับเด้อเป็น เป็นตัวสำรองไฟดับน้ำครับสองระบบครับผม เดี๋ยวเราจะลองให้เบิ่งนะครับเด้อ
แล้วล่ะมันถึงอายุ ข้ามมาแล้ว มันเป็นข้อเป็นเกินไปบ่ได้ ตาที่ตามันเรื่องมันมันเป็นแผล
เดี๋ยวเปิดแล้วก็จะปิดให้เบิ่งแล้วก็จะเอาไฟลงให้เบิ่งครับ ว่ามันเป็นแบบใด
หมามันสิเป็นหมา
เป็นตัวประตูสองระบบครับ
ก็บอกว่า มันก็สิขาด แต่ว่ามันเป็นเรื่อง เขาปีก็อยากให้อยู่แบบนี้มันเป็น
อันนี้ตอนปิดครับ อันนี้ก็จะบ่เว้าถึงยี่ห้อของรีโมทเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่าสนใจติดต่อก็ได้เลยครับทางเพจสามหมอสแตนเลสเนาะครับเนาะ
อันของของก็สิมาหมู่บ้านนี่จอดไม่ส่งมาให้กินแม่สิ
Facebook ตั้มตั้มตั้มเอาไฟลงไหนนะตั้ม สับไฟลงไหนนะ
พัสดุเอาไปมาหมู่บ้าน ของต้องไปนั่งที่แบบไม่กันกินเขานั่งที่เพื่อน
อันนี้สับไฟแล้วเด้อครับ อันนี้ ตัวนี้คือสับไฟแล้วครับ ก็จะมาลองเบิ่งว่า
เลี้ยงเบียร์ก็ต้องมี
ใส่ได้บ่ อันนี้คือบ่มีไฟเลยครับเด้ออันนี้เป็นสำรองไฟได้ประมาณ โดยรวมกับสามชั่วโมงครับ
เป็นโฆษณาขายของครับนะอย่าเอาไล่เด็กแล้วผู้ปล่อยเด้อ
<laughs>
ปล่อยอยากเป็นหนึ่งในอุดรที่มีได้นี่สิอ่าเป็นโฆษณาขาย
สำรองไฟแบตเตอรี่ครับ
ถ่ายลงเฟซมันคนจบแล้วนี่เลย คุณ คุณน่ะผู้คนมัก นางน้อยนิ่งๆก็มี เมื่อนั้นนอนโรงพยาบาลห้องตั้งว่าตางมาติด ประตูอัตโนมัติคุณหมอขอหมอผมอยากกลับบ้าน ตาซ้ายสิกลับบ้านเฮ็ดหยัง ตา
ปิดงานเรียบร้อยครับมื้อนี้ ปิดงานเรียบร้อยครับ ครับผม
ลงรถไปไปเบิ้งนะไปเบิ้ง
เพราะว่ามันเจ้าเห็นบ่อัน
อันนี้ปิดงานเรียบร้อยครับ
กำลังแห้ง
เจ้เพิ่นใจดีครับ จัดให้เต็มที่ครับ
นุ่ม